เดินวิดีโอที่บันปู
เอาเอาตัว
นมัสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เอาสาธุสาธุ
อืมจังว่าโอ้ยเลขแหมเขาเขาอยู่เนาะแต่ว่าหังจับบ่นั่นเนาะอาจารย์เนาะอืม
มันตื่นเต้นบ่
แต่ว่าคันผู้เพิ่นผู้ซื้อเป็นถูกที่หั่นผู้ถูกนำก็สิมีอยู่บ่จักเออ
แม่นอยู่หกหนึ่งเนาะ
ครับ
ขึ้นลง
ว่าแม่นไอ้เลขไอ้ 83 แหม
แปดหกสามครับ
อ่า
แปดหกสามพระอาจารย์ให้แปดหกสามนี่ครับ
อืม
ก็แปดหกสามก็บ่มีผู้ใดสิไปซื้อสองตัวดอกมา
เออ
กสิมีอยู่ครับ
ซื้อ
แต่ว่ากสิบ่หลายเนาะ
ลางคนก็สิซื้อตัดซื้อคือกันล่ะ
ผู้เพิ่นไปตัด กสิบ่หลาย
มันไปตรงกับเลขเพิ่นพอดีเพิ่นก็สิโอ้ตัดเอา83ก็น่าก็สิว่าก็สิมีคือกันนั่นล่ะ
อ่า
หั้นนะ
แปดหกหนึ่งกับแปดหกสามนะครับพระอาจารย์ให้
จังว่าโอ้ยเสียดายเด้ว่าซั่นเนาะมาเบิ่งตัวเลขแล้วบัดนี้ผมมาเบิ่งคลิปย้อนหลังป๊าดว่าซั่นเนาะ
แปดหกสามคันผู้ตัดเป็นก็สิถือก
ครับ
แต่ว่าโยมนั่นเพิ่นก็บ่ได้มาเด้ผู้เพิ่นเคยถือก็ได้
ครับเพราะงวดวันหนึ่งเพิ่นบ่มาอาจารย์
รอบ บ่มา
อืม
รอบบางบ่มา
แต่ว่าเพิ่นว่างวดสิมานี่เอาใหม่เนาะอาจารย์เนาะเอาจังๆเอาคักๆบัดนี้ไทเฮาบัดเพราะว่างวดวันหนึ่งนี่โอ้ยเสียดายอยู่ดอกแต่ว่าคันบ่ว่ามันติดว่ามันไปเป็นเลขตัวเก่านี่นะ8338นี่นะก็สิได้สิได้ตัดสิได้หยอดอยู่ดิ
บ่มีผู้คิดแหล้ว
เออมันไปตรงกับเลขตัวเก่าก็เลยบ่มักซะดิเรื่องของเรื่องน่ะ
มันก็ไปตรงตัวเก่า
เออ
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ตัวอื่นตัดอยู่ตัดแต่ว่าบ่ซื้อ83มันเลขตัวเก่าเนาะ8338เนาะบ่ออกดอกเว้ยว่าซั่นก็ปล่อยเฉยคือกันนะ
รอบนี้ก็ยังมีอยู่คือเก่าแปด
งวดนี้ก็ยังมี8บ่อาจารย์
แม่นยังมีอยู่ได้แปด
อืม
เจ็ดนี่ลงล่างแล้วล่ะ
เจ็ดนี่สิลงไปข้างล่างบัดนี้
แม่น
8นี่อยู่บน
แปดขึ้นบน
นั่นเห็นบ่บ่อนบ่อนอาจารย์สิมีที่เด็ดให้อยู่บ่มื้อวันมื้อนี้ก็ได้
แปดที่ขึ้นข้างบน
ครับผมแต่ว่าสิมากะเที่ยอาจารย์ได้ต่องวดแล้วว่าซั่นเนาะ
ปุ่นผู้ที่โศก กับพระศิวลีอยู่พุ่น
ใช่ครับ
ปุ่นผู้ที่โศกกับพระศิวลีอยู่พุ่นเห็นหยังบุญต้องเห็นตัวดี
เออ อืม
ปกติมันสิอยู่น้ำหมู่นี่แหละผู้ลางคนก็สิเห็นต่างๆนะหลายคนละแต่ดวงไผดวงมัน
ครับผม
ที่เดียวเห็นเอง
ให้ว่าโชคไผมันมัน
อ่าเพิ่นสิให้ผู้ใดเพิ่นก็ให้ผู้ผู้นั้นเห็น
ครับ
เจ้าเดียวไปข้างหลังต้นไม้ต้นนี้นี่ต้นเปียนี่มันห้อยเข้าเจ้าถากนี่
อืม
เข้าเจ้าก็ยังเดียวเห็นอยู่เจ็ดสอง
โอ้
บ่มีผู้สนใจ
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่ามันออกดูโพด
อืมมันออกแต่วนออกแต่อันเก่าอยู่นี่ติ
อืม
ตั้งแต่ผมเรียนไปเบิ้งลูกแก้วพระอาจารย์บอกผมไปเบิ้งก็ยังเห็นห้าสองเจ็ดเจ็ดสองห้าเนาะ
อยู่ลูกแก้วอยู่มือ
อยู่ลูกแก้วอยู่มืออั่นปู่พญานาคมุจลินน่ะ
ปู่พญานาคนะ
มุจลิ
อืม
ครับ
นปู่มุจลิน
ปู่มุจลินนาคราชน่ะ
นั่นเห็นบ่
อยู่มือน่ะ
ซื้อบ่ฮีนี่
เห็นเจ็ดสองห้าห้าสองเจ็ด
ซื้อบ่ฮีนี่
ซื้ออยู่หังบ่ได้หลาย
บ่โอ้เออไข่ไข่กันว่าจั่งซั้น
บ่ได้หลาย มันบ่มักนี่แหมครับ
เออ
มันมีแต่เจ็ดดูหลายก็ได้
เออ วนอยู่เด้งวดนี้ก็หาอยู่บนเด้แล่นหา
เรียนหาที่ครับ
แล่นหาเขียนแหน่เขียนแหน่เขียนแหน่อาจารย์ให้แนวทางเขาก็ว่าเลย
แล่นหาบนแล่นเจ็ดลัง
วิ่งห้าบนวิ่งเจ็ดล่าง แต่ว่าจับคู่ที่จับให้บ่อาจารย์มื้อนี้
ที่จับให้โยคร่าวๆให้ไปพิจารณาเอาเด้อยกพออ้อกแมวออก
โอ ครับสาธุ
คุณโยมก็ได้
เจ็ดล่างติ
ครับผม เจ็ดล่าง อันนี้ในชุดของของเด่นมันเถอะ
พระอาจารย์บ่ทันวัดบ่ทันได้ฟันธงให้เด้
ครับผม
เพราะว่ามันหัวตะออกไปเมื่อวานนี่เนาะ
ครับผม
รอมา
ถ้าเบิ่งก่อนที่
แต่ว่าเกตบ่มาบนแน่นอน ดับขาด
เจ็ดบนดับขาดครับ FC ครับอ่าแต่ว่าเจ็ดก็ยั่งอยู่แต่ว่าสิไปเป็นล่างอาจารย์ว่า
ข้างบนมีหกห้าแปด
ข้างบนหกห้าแปดเขียนเลย บนนะครับ ในส่วนบนเป็นหกห้าแปดนะครับ FC ครับ ครับ
หกห้าแปดนะพากันไปสลับเอา
ครับผม สลับกันเอาหาออกแล้วโดดใส่รถแล้วนี่หกกับแปดใส่รถแล้วมันสิออกสูตรเก่าเนาะ
อย่าลืมหาเด้อหานี่บ่แน่เด้
โอ้ยหาหาเด่นเด้
บ่
บ่เป็น
บ่โอ้โอ้
วิ่ง
เรียน
หา
ห้านี่
หาเด้
เด่นโอ้
อุ้ยเดี๋ยวหาออกสิ
เออเออ
เจ้าเอาหาออก
ซ้ำใจอีกดิ
บ่
เจ้าให้โลดแล้ว
บ่บ่ไอ้ที่ผมเว้านี่หมายถึงว่ามันมันเป็นคือเก่านะ
สิไปซ้ำใจอีกดิ
เพราะว่าอาจารย์ให้มันมันขันตัวกลางเด้
เอากลางออกแม่นเลยให้ก่อน
เออเอากลางออกแม่นเลยเนาะอันนี้บ้านนี้เอาหาออกก็แม่นเลยหกแปดเลยเนี่ยเนาะนะอันนี้ก็เว้าซื่อๆดอก
แล้วแต่ไปพิจารณา
ครับ
คนวิ่งด้วย ผู้ใดวิ่งได้นี่
ครับ
ผู้วิ่งบ่ได้ก็ไปตามนั่นแหละก็เยื่อมทุนหน่อย
ครับผม
เลขที่บัญชี
ผู้มักวิ่ง ว่าหันก็ให้วิ่งแปดเนาะวิ่งแปดก็มาลาง
ครับ ให้วิ่งแปดอาจารย์เด่นแปดเลยดิงวดวันหนึ่ง
เออเด่นแปด
เด่นแปดเลยดิ
วันนี้เด่นห้า
งวดนี้เด่นห้าส่วนล่างบ่มีให้ยะครูบ่ปูพอได้เอาไปเสี่ยงใต้หมอนจักหน่อยบ่เอาจัก
เอามาจับใส่กันตีนั่นนั่นน่ะ
ฮะ
หกกับแปดห้า
หมายถึงเลข
หามันอยู่บน
เลขล่าง
อ่า
โอ้เอาหกกับแปด
เอาหกกับแปดไปใส่
เนี่ยคือว่าเด่นเจ็ดซั่นอาจารย์
เอาเด่นเจ็ดก็เอาหกกับแปด
โอ้ก็เจ็ดหกเจ็ดแปดจังซี่บ่
เอาหกกับแปดนี่ลงไปใส่
นั่นแล้ว
โอ้เอาเขียนแหน่สั่นเขียนแหน่โอ้ผมก็อยากเข้าใจยากอยู่ที่ลางเที่ยก็ได้
กับเจ็ดนี่ใช่บ่ครับ หกโอ้เจ็ดหกเจ็ดแปดจังซี่บ่ครับ
อืม เจ็ดหกเออ
แม่น
นี่ล่ะเจ็ดแปดอ่ะ
นั่นน่ะ
นั่นล่ะโอเคบัดนี้
มันมันต้องเข้าใจง่ายๆเพราะว่าพระอาจารย์นี่คันบอกตรงไปก็บ่ดี
ครับ
คันบอกบ่ตรงโยมก็บ่ซื้อบ่ถือก็เลยสิบอกให้เข้าใจ
<laughs> ครับ
เพราะว่าหนึ่งพระนี่เพิ่นบ่สามารถสิบอกเรื่องพวกนี้ได้
ครับ
ในหลักพระพุทธศาสนาแล้วเพิ่นบ่ให้บอก
ครับ
ญาติโยมก็ไปพิจารณาเอาแต่ว่าให้ได้ซะ
ครับ
ใกล้ๆเนี่ย
ครับ
คือว่าหันก็ให้หกหนึ่ง
ครับ
มันก็ออกเจ็ดสอง
อืม
ก็ฟังเอาเด้อ
ครับครับ
ให้หกหนึ่งออกเจ็ดสองงวดนี้ก็สิให้ข้างบนห้าแปดให้ข้างล่างเจ็ดแปด
อืมห้าแปดนำเลยห้าแปดกับเจ็ดแปดอันนั้นขีดเส้นใต้ไว้เลยตัวนั้น นั่นละ
นั่นล่ะเอาไป
บัดนี้
พิจารณา
เอ่อว่าที่รบกวนหมายเลขบัญชีอาจารย์จักหน่อยคาเทียผู้อยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมนำ
เอาจดลงไปเลย
เริ่มก็ได้
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์หกเก้าเจ็ด
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์
แม่นสองศูนย์
สองศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ครับผม
หกเก้าเจ็ดกสิกรไทย
หกเก้าเจ็ด
ครับ เห็นพระประธานใหญ่ๆอยู่นี่สร้างบ่ทันเสร็จอยู่
บ้านแล้วคุณโยมเอ
บ่ทันแล้วจัก
้ยบ่มีเงิน
รูปจนเนาะจนหญ้าท่วมหมดเนาะเฮ็ดบ่แล้ว
บ่ทันได้พุทธาภิเษกอยู่ผู้ใด
เก้าเจ็ดศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์
อยากสร้างต่อก็มาขออนุโมทนาบุญนำเด้อผู้ใดอยากสร้างต่อก็มาร่วมได้ทำบุญนำกันสร้างพระประธาน
หกเก้าเจ็ด
ครับผม
สามพี่น้อง
โอ้ นี่คือคือเรียกเรียกว่าพระประธานสามพี่น้องเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นพระประธานสามพี่น้องสองศูนย์แปดศูนย์หกเก้าเจ็ด
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์หกเก้าเจ็ดอันนี้ซ่องได้แน่แล้วนี่
อันนี้ข้องใสพระรวยครับ
ทองใสพารวยโททองใสพารวยมีโซ่แล้ววังหัน
อืม
อ๋อ
เออ
ครับผม
เก้าเจ็ดศูนย์สอง
ทองใสพารวยเด้อผู้ใดเบิ่งซ่องทองใสพารวยเด้อเบิ่งเจ้าของผู้เจ้าของซ่องหันเด้อ
เออเออเออ
งวดนี้ไปบุญพารวยล่ะ
แปดศูนย์หกเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ด
เออ
มันมันอันนี้มันข้องหยัง
คองพารวยจ้ะ
อ๋อ
คองพารวย
กสิกร
อันนั้นดิ
พิมพารวยค่ะ
อันนี้พิมพ์พารวย
พิมพ์
พิมพ์จ้ะ
บ่มีหยังหลายดอก
ครับผมบัดนี้มื้อมื้อใดที่ให้ผู้ขามาเอาความแน่ชัดบัดนี้อาจารย์
ว่าว่ามันมีเท่านี้ล่ะ คือสิบ่เปลี่ยนแปลงถูกก็ถูก
เอาเอาส่ำนี้โลดบ่อาจารย์
ไปพิจารณาเออคันบ่ซั้นก็มื้อสุดท้ายก็เข้ามา
ครับ
ลองเบิ่งว่ามันสิเปลี่ยนแปลงบ่
ครับผม
คิดแล้วคือบ่น่าสิเปลี่ยนแปลงนะ
ครับผม เดี๋ยวผมสิโทรถามเรื่อยๆดอกคันเที่ยมีการเปลี่ยนแปลงรึเพิ่มเติมจั่งใดจั่งซี้นะครับ อาอาจสิบ่เปลี่ยนแต่ว่าอาจสิมีเพิ่มเติมจั่งซี้นะครับ
แต่ว่าบางทีมันก็เข้านิมิตเนาะอย่างมื้อวานนี่ก็เข้านิมิตอยู่ก็บ่ปากดอกว่า
อืม
มันเข้านิมิตนั่งสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิก็เห็น มาสามตัวนั่นล่ะ
โอ้ นี่ที่ที่ที่เขียนให้นี่เนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
อืม
บ่สามเจ็ดสองมันออกมามาในนิมิตสองเจ็ดสามมันคือนั่งสมาธิมันเหลียวเห็นก็บ่ปากดอกว่ามันเพราะว่าเลขบ่มัก
ครับ
เพราะว่ามันออกแล้วเนาะสิเฮ็ดจั่งใดแล้วมาแต่ตัวเก่าหลายก็เลยบ่ปาก
ก็เลยบ่มีความมั่นใจเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเลยบางหั้นก็เลยบ่มีความมั่นใจให้ญาติโยม แต่งวดนี้มั่นใจเด้อ
ครับ
เรียนห้าบนห้านี่หลักสิบแน่นอน
ครับผม ห้ามาหลักสิบแน่นอน
แม่นจั่งใดก็หนีบ่พ้น
อืม
เพราะว่าเลขครบหลักเนาะ
ครับ ก็ส่วนส่วนพระพุทธรูปที่สามพี่น้องนี่ขาดเหลือจั่งใดแหน่ครับ อาจารย์ครับ
โอ้ขาดหลายขาดหลังคาขาดสีขาด ยังบ่ทันได้ครบนิ้วก็บ่ทันได้ครบอยู่
ครับ
ยังสียังนิ้วยังหลังคา
โอ้ นิ้วมือเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดได้สร้างอิหยัง
แม่นยังบ่ทันได้ได้ต่ออยู่
อืม ครับผม
ก็อีกหลายหมื่นอยู่ล่ะรวมพุทธาภิเษกก็สิหลายแสนเนาะเนาะ
ครับผม
พระใหญ่ๆมาก็องค์ละสองสามหมื่นเนาะ
ครับ
มาพุทธาภิเษกมาปก หลายหมื่นอยู่
ครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตไปถ่ายทางพุ่นอยู่เด้อบัดนี้ถ่ายทางพระพุทธรูปให้เพิ่น
พระอาจารย์ก็ คิดไปคิดมาก็น้อยใจอยู่ดอกสร้างไปแล้วก็บ่มีผู้ใดเหลียวเห็นเนาะ
ครับ
บุญบารมีบ่มีคือเพิ่นบางทีก็ท้อ ท้อเลยยุบบ่วัดนี้
บ่ท้อดอกครับพระอาจารย์งวดนี้แหละครับงวดวันที่หนึ่งนี่แหละ
ท้อละเพราะว่าหมดหลายล่ะคันท้อก็บ่มีความสามารถที่สิไปเดินหน้าไปได้
ครับ
อันใดก็เฮ็ดอันใดก็เฮ็ดหนีนี่บ่ได้ดอกหนีบ่ได้ดอก
ครับหนีหาบ่ได้ดอกเนาะบนเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ข้างล่างก็หนีบ่ได้
ข้างล่างกันนี้เขียนบ่ได้
แม่น
อะชัดเจนบาดนี้เนาะเดี๋ยวผมสิไปถ่ายพระพุทธรูปทั้งนั้นก่อนคาเทียมีผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นอยากร่วมอานิสงส์กับอาจารย์
อ่าสาธุอนุโมทนา
คาเทียเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง ครับผม
คันเราสิเปลี่ยนก็สิเปลี่ยนอยู่มือเพิ่นพู้นล่ะ
เออ
ไม่โอ้จะได้ไปเบิ่งไม่อยู่ดอกครับ
อ่า
พระอาจารย์
ค่ะ สวัสดี FC เนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดป่าโบสถ์ร้างปริศนาเนาะค่ะ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง FC อยากร่วมทำบุญทางวัดโบสถ์ร้างปริศนาเนาะค่ะก็สร้างพระประธานเนาะค่ะ ก็ยังบ่เสร็จเนาะค่ะเนาะค่ะก็ยังขาดปัจจัยหลายอย่างเนาะค่ะก็จะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมอีกเนาะค่ะ FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญแอดก็ได้ลงหมายเลขบัญชีไปแล้วเนาะค่ะ แอดก็ได้ลงหมายเลขบัญชีไปแล้วเนาะค่ะ แอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC ทุกท่าน ที่อยากร่วมทำบุญกับทางวัด โบสถ์ร้างปริศนาเนาะค่ะ ตัวเลขก็ได้เข้าไป แนวทางแอดก็ได้ลงไปให้แล้วเนาะค่ะ ปู่ก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะ FC ก็ไปพิจารณาเบิ่งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นพระประธานเนาะค่ะ ก็ยังบ่เสร็จเนาะค่ะเนาะก็ยังขาดอีกหลายอย่างเนาะค่ะ FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญก็ มีหมายเลขบัญชีปู่แอดก็ได้ลงไปแล้วค่ะ อยากร่วมทำบุญเนาะค่ะ กับทางวัดเนาะค่ะ ก็โอนมาหาพระอาจารย์โดยตรงเลยเนาะค่ะเนาะแอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC ร่วมทำบุญเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นประตูโค้งเนาะค่ะเนาะประตูโค้งทางเข้าวัดค่ะกำลังสร้างเนาะค่ะก็ยังขาดปัจจัยอีกหลายอย่างเนาะค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ อยากร่วมทำบุญกับทางวัดเนาะค่ะ
ว่าจะได้เฮ็ดมาเฮ็ดบุญร่วมสร้าง
ค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับทางวัดพระอาจารย์ วัดโบสถ์ร้างปริศนาก็มีแนวทางให้แอดก็ได้ลงไปแล้วเนาะค่ะ FC ก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะไว้ไปเสี่ยงเบิ้งเสี่ยงลอตเตอรี่เนาะค่ะก็วิเคราะห์ดีๆ ก่อนจะลงทุนเนาะค่ะ FC ทุกท่านค่ะแอดก็ได้หาแนวทางฝากพี่น้องแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ขอให้โชคมันหมานทุกคนเนาะค่ะ แอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวยเนาะค่ะขอขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ แอดก็จะหาคลิปเด็ดๆ ดีๆ เด็ดๆ ฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะเพียมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ